มาฟังแบบเมื่อกี้
สวัสดีฮะ เดี๋ยวจบ โอ้ยจะตายหาเนี่ยเล่นนะ
พูดอีกแล้ว
ไปเปิด action แป๊บเดียวแม่งจะตายหาแล้ว อุ้ย
ตีว่า ไปตี
ไม่นะเรายังตายไม่ได้เรายังมี skill อยู่ อิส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  ขอ skill เกียนสัก skill
อะไรนะ
นี่คือ skill เกียน
ถีบเรื่อยๆ
บิน
บินล่วงนี้ ถีบไปถีบไปบินหายไปเลย
หัวเฮียอุย
ตั้งชื่อคุง ตั้งชื่อคุงในชื่อมันยังโหดเลย
ดูชื่อผมด้วยครับผมเพิ่งเล่นครับเล่นไม่ค่อยจะเป็น นี่
ก็บอกให้ตั้งชื่อก็เลยตั้งชื่อว่างั้น
โปรดใส่ชื่อของคุณ
ก็เลยเดี๋ยวตั้งชื่อไม่มีอะไรจะคิดใช่ไหม
อุ้ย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  มัน warp มาจากไหนมันซื้อไป warp มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายว่ะโอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กระโดดแม่งเกือบได้
เกิดอะไรขึ้นกับเมื่อกี้ เฮ้ยมาจากไหน
ไอ้ผีผี
มาวิน
ผี ผีพาตกเลยผีเดทไทม์แล้วพาตกเลย
ตาไหลอะเนี่ย เจอผีโคตรเกรียนเลย
เออ
แต่ผีก็ต้องจากเราไปอีก2 วันอีก2 วันมันก็หมดแล้ว โอ้โหแม่งยิง
เฮ้ยจ่อจ่อ
วิ่งทำไมมันวิ่งเร็วจังวะวิ่งนึกว่าแมลงสาบ
ดิจิตอลนะดิจิมอน
สวัสดีพี่ไปแล้ว
โปเกมอนแอดไว้ เออ ลาก่อนโลก กูตายแล้ว
โอ้ ยจับขาทุ่มอีกแล้วเป็นทหารที่ช่างแข็งแรงจริงๆ
อุ้ยโดน
โอ้ ทุบแรงที่หายเลย
ระวัง
ไม่โดนวะ
เกือบตกเลย
เอายังไม่ตกอีก เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายโดนยิงเอ้ยหลบได้ หลบแบบวิธีการล้มเป็นหลบนะครับ
โอ้โหชุดนี่กระจา
จบก่อนนะจบก่อน